กอเฉยๆโดนเลยนะ มีเวลาแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้น action อาจจะยังไม่แบบ ไม่โดนใจ ก็ยังไม่เอา โดนแล้วนะครับ กอเฉยๆโดนเลยนะ ค่อยๆโน้มมานะครับ กลัวจะง้างใช่แล้วหรอก กอเร็วๆไม่เอาครับรอบนี้ รอบนี้กัดกอช้า ค่อยๆเล่นนะครับ นี่ ยามเย็นนะครับ ฉวยเลยนะครับ คัน ซีรีส์นะครับ Neo แปดสิบ แปดสิบสี่นะครับกับ ลองทรง vibration สิบกรัมนะครับ เกี่ยวรูหลังกัดเลยนะครับ โอ้สายสวย เฮ้ย เฮ้ยมีคนมาตีด้วย ตัวนี้แหละที่ตามไม่เอา โอ้โห gripper ก็ไม่ได้เอามานะครับ มานี่สิ มาทักทายกันหน่อย นี่นะครับ ลองทรง vibration นะครับ กัดโคตรแรงนะครับหืม ไซส์เจ้าพระคุณเอ้ย โคตรโหดนะครับ ตัวเบ็ด สาม เอ็กซ์ นะครับแข็งแข็งคมคมนะครับ แต่ว่าเบรกต้อง อ่อนๆหน่อยนะครับถ้าถ้า เล่นหนักนี่ ตรงนี้นี่ พังเหยื่อหมดนะครับพังเบ็ดหมดนะครับ <laughs> โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับผม นี่นะครับโอ้เดี๋ยวเราก็จะ นี่นะครับ กระสูบ แม่น้ำน่านยามเย็นนะครับ เราถ่ายเราเยอะเขาสนุกแล้วเราก็ปล่อยเขานะครับ จะได้เคี้ยวๆนะครับ <laughs>